ในแม่เจ้าบาทเนี่ยใน
โอ้ยน้ำลายขี้เราเด้อบัดนี้
ในนะ โอ้ย
จะฟ้าสตาร์ทกันมาเว้ย
ยัง
เดี๋ยวบอกมันของ
ของเจ๊ว่ามันตึกแหตัวเลย
มันของ
เจ๊ เครื่องขยะของเจ๊
แม่น
แต่มันเจ้าของเราไป
เจ้าของเราอยู่ต่อไปแล้ว
เจ๊
เอามองตัดซะแล้วเนี่ย
เจ๊ ในบอกว่าตัดหญ้าในว่าเราหญ้าหลาย โอ้ยบือ
ในไหนจังหวัด
ในเก้าบาทว่าพ่อขวดในขวดในมันดอยเศร้า
อีกได้หนึ่งห้าไหม
อีกดอยหนึ่งแล้ว
โอ้ย
พวกกูเนี่ยตัดง่ายป่ะนาเนี่ย
เออนี่ตัดทั้งนาเนี่ย
เออ
ตัดทั้งนาเนี่ย
เออ
โอ้ย
ไง ว่าตัดหญ้า
จอดนะ เอาสตาร์ทตัดมาจาก
กำกำ
กำ
กำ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 เหี่ยวไงรถไหน
โอ้กระเบนสิ
โอ้ยมองแม่
กำ โอ้ ตัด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 
โอ้ย
โอ้ยไม่ได้ตายเติมหรอกโอ้
เกินกระเร่ง
กำ จะไหนบัด
ตัดละตัด ตัดละตัด ตัดละตัดละ ตัดละ ตัดละตัด ลงมานี่ละ คนป้านานะคน
ป้านาเยอะ
เออ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปละ ไปละตัด ตัดละ รับจ้างตัดนาก็รับจ้าง
มันเป็นยาแล้วเป็นแบบนั้น
แม่รับจ้างตัดนา ตัวนั่นจักเลยนะ
ไม่ใช่ละ เออ
แป๊บก่อน
ฮะ
แป๊บก่อน
จะมาเอาก่อนเนี่ย ไปบ่ได้เลยเนี่ย
แป๊บก่อนนี่มา
โอ้ โต กำมาก่อน
เป็นหนังเรา
มันเจ็บขา
เตี้ย
เออ
โอ้ย แต่มันยากเนาะ
ไอ้บอกไปกินเหล้าย่ำมื้อนี่
โอ้ย แรงงานบักแจงบักไส้มา ว่าสิพาเจ้าไป ไปหลายไป บัดนี้บักไส้มาฮอดบ้านเนาะ
เออ
มันชวนข้อยกินเหล้า
เออ
ไส้มาเนาะ มันก็พาข้อยกินเหล้า ข้อยก็กินนำมันทีแรกก็สองขวดน้อย กินแล้วมันชวนข้อยว่า ให้มึงว่าเมียกูงามบ่ มันว่า
เออ
ว่าเมียมึงงามอยู่แล้ว แต่ว่าเมียมึงอะขี้ทู่
ขี้ถี่
เออ ขี้ถี่ เออ บ่อยากจกอย่างนี้ มันบ่อยากจก มันบ่อยากหนังหรอก แหละ เออ โอ้ย ข้าวยังไงที่เรา
เอายังเนี่ยมันเจ็บขาเนี่ย
เจ็บขาจะได้เอาแห้งมึงไง โอ้ย มันลืม
ขึ้นมาขึ้นกูป่วยอยู่พี่ไม่ได้
เตี้ย เปื่อยเตี้ย
ป่วย
เตี้ย เหยียบจังละน้ำขา
นะ
เหยียบยังไง
เหยียบน้ำเหยียบต่อ
เตี้ย
แม่น
ต่อยังเรา
ต่อปอ
ต่อปอตะปูเตี้ย
ปอต่อปอ
เอาเตี้ยมาบอกย่ออยู่นี่ตะปูว่าตะปู
ไม่ได้มาจับปุยกับต่อปอ
มึงอย่ามาบอกย่ออยู่นี่นะปองกูยังเมาเรากูเตะลูก
โอ้ไม่ได้ย่อ
มึงจะมาต่อปอตะปูก็ว่าตะปู
มันมาแม่นตะปูไม่ได้ย่อต่อปอ
ตะปูละ มึงเถียงอะไรบ่ได้นี่ กูเรียน จบปอท่อหุ่น
จบไหน ปอโทสาขาไหน
รัฐสูตร
เหยียบต่อปอต่อปอที่เขาตัดมันเสียต่อนะ
ต่อปอแล้วตะปูยังมาเถียงไอ้มึงอยากหัวใจจะคางบ้านเลย
จะไงมันจะจับต่อปอวะ
ก็ตะปูเนี่ยต่อปอจะพูดย่อทำไม
ไม่ลำปอลำปออย่างนั้นนะ
ฮะ
ลำปอ
ลำปอ
แม่จะเขาตัด
ปอใช่ไหมมึงที่โอ้ยแห้งมากของมันตะปอมึงบอกย่อตะปู
เอาที่เขาตัดมันเสียต่อเหยียบต่อปอ
ขอเหยียบต่อปอ
แม่น
ต่อปอนี่มันเป็นต่อที่ แช่น้ำที่มันเน่าๆนั่นสิ
ต่อนี่เน่าแห้งเนาะ
ต่อไหน
ต่ออยู่ปาก
มึงก็กะลีหากินตีนมึง ก็ลงมา เอ้ยฟ้า
มาแล้วมาเนี่ยฮะ
ไปบ้านเป็นตัดงานแล้ว
จะเช่ามาแล้วมันเหมือนบ้ามัน
นั่นนั้น นายเอาดินาย
โอ้ย
ยัง
น้องเจ็บขาก็สิตายใส่น้องหรอ
เอามา
แต่มึงคือว่า
ใส่ไปหรอ
มึงคือว่าทัน
ไอ้เมาเราเมา
มึงรู้น้องเจ็บขาทั้งเกี้ยนหัวปวดหัว ยังใส่น้องใส่ขา
มันเจ็บขามาได้เก็บมือมันก็ใส่มือตั้งตีตัวเรา
แต่มึงไม่มีความคิดหรอ
ขึ้นยังมาขึ้นเลยดิ
มึงก็
โอ้ย
หาลูกกูไปแล้วมึงนี่หรอก ยันมาเคยตกกันหน้าตะเนาะ
อย่างนั้นมันโมเมนต์มอเตอร์ไซค์แล้วผมจะมายันกัน
ว้าย
หน่วยแต่สะพานหมดแล้ว
แขกเรามองว่าบอกว่ามันจะเป็นปัญหา
เกินมันจนซื้อมาสู่กิน
เว้ย
ไม่เว้ย
เด้อมึงเด้อมึงยันขัด
ไป
เพื่อนเด้อ
ไปแล้วไปแล้ว
ว้าย
หน่วยแต่สะพานหมด
ตายแล้วลูกกู
แต่แล้วมัน
เจ็บทั้งปวด
ตัดยาแล้วมึงกัน
บอกอีพ่อป่ะ
พอแล้วบอกลูกพี่แล้วมันตัดยาแล้วพ่อลุง
จีเตะผัวปากมึงอย่างนี้แล้วพองนี่นี่
เตี้ย
ว้าย
พ่อไปเตี้ย
เอาว่ามันกูไปน้องมึงแก
เตี้ย
ว้าย กูจะเครื่องตัดกา ใส่หน้าบักฮานซะหน่อยเหรอ
เตี้ยนี่นาขอเตี้ย
ว้าย มึงคือจะโคตรจะโคตรเลยเด้
พ่อเตี้ย
ย่ามกินเรากินยังไง เฮ้ยกูทั้งหูหนวกทั้งอีหยัง อันบักผีว่าเอ้ย
ตะกร้าคุณเนี่ยตะกร้า ตะกร้าอยู่บนไหนนี่ เราว่าก็บักตะกร้าให้เราอะ
อีบ้าบักผีว่า
ที่ว่าเตี้ย
บักเสียงโตด
ตัวเตี้ย
เว้าจะได้กูบ่น้ำใจกูนะบักอัน
น้ำใจเตี้ย
เกิดเป็นมือมาสแตกจะเรา
มึงอยากต่อปอเตี้ย
ก็อยากต่อปอ ไม่ได้ย่อตะปู
ที่แรกก็เว้าอยู่ว่าเจ้าสิพา
ไปได้ แต่กูแต่ แม่งบัดนี่ กูลงไปแล้วพัง
โอ้ยไฟมันตายมากเลย โอ้กินทำไม
เอ้มาเกินแม่บ่ลงงาข่อยก็มาไหนนี่
โอ้ตาย
ว่า มาบักกะลาเกินมันแสลกเนี่ย
โอ้ย
มึงว่าบุญบั้งไฟสบปัง
ไปละอยู่ลงมา
กูว่าได้โลกเลย
โอ้ย
บุญบั้งไฟน่ะจริงก็ได้กินตม
ตาย
หาเกินนะ
เด้อ
หาเกินนะลงเอาเกินนะพะลง
กูจะเอาบักอันนี้ซะบ่เนาะเฮ้อ
เอาจังไหน เอาเกินนี่ เอาท่านเลิกคนก่อน
มันไม่ตายวะถึง
เออมา
ว้าย
มันแหลกมันจะแหลก
มันแสลกหรือมันแสลก
มันแหลก
มันจะรู้อยู่ของหัน
อะไรอยู่เนี่ยตุกกันเนาะ
เออ
ว่านี้เมื่อกัน
เออ
เออเบาน้องขึ้นมา แม่
จะนอนเจ้าตัวไอ้ไม่อาจจะซัวเนาะ
โอ้ยแต่มันซัวเกินบางทีไปว่ามีโรคกัน
โอ้ตาย เออน้ำ
ซัวคักซัวแน่อีนี่ ซัวกับซัวคักซัวแน่ กูว่าจะเป็นหัวซาแล้วนะ
มึงเห็นจิตตมมาใส่ละหำ
ขี้ตมจังบุญจังกาย
ลงไฟเตี้ย
โมแมน
บนลงไฟพุดว่าเตี้ย
โอ้มันไกลมาพูดแล้วโมแมน
ก็บ่ล่างตัวมันผ่านมาหาเดียนได้
เป็นย้อนเจ้าหนละ
ย้อนคอยเตี้ย
เออย้อนเจ้าหนละเต้
ของกูเว้ย
เอาแม่นบ่